ย่อหน้าหนึ่งประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมความมั่นคงอย่างเต็มตัวเมื่อภาคการผลิตเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยสามารถพัฒนาและสร้างผลงานได้ด้วยฝีมือคนไทยแทบทั้งหมดจากเดิมที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธและระบบป้องกันจากต่างชาติวันนี้ไทยไม่เพียงผลิตใช้เองได้แต่ยังสามารถส่งออกในเชิงพาณิชย์ไปยังหลายประเทศทั่วโลกความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของอุตสาหกรรมทหารเท่านั้นแต่สะท้อนถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมของประเทศอย่างชัดเจน Defense Made in Thailand จึงไม่ใช่แค่สโลแกน แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความเชื่อมั่นในฝีมือคนไทยบนเวทีโลกความก้าวหน้าดังกล่าวยังช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติเพิ่มความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์และสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้ยังส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจการจ้างงานและการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงภายในประเทศอีกด้วยย่อหน้าสองตลอดหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลไทยและหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตั้งแต่การสนับสนุนงานวิจัยการสร้างศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีไปจนถึงการผลักดันความร่วมมือระหว่างกองทัพมหา วิทยาลัยและภาคเอกชน ความร่วมมือแบบบูรณาการนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างระบบและอุปกรณ์ด้านความมั่นคงที่เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภารกิจของตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพามาตรฐานจากต่างชาติทั้งหมดผลลัพธ์ที่ได้คือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงราคาสมเหตุสมผลและสามารถปรับแต่งตามความต้องการของผู้ใช้งานความสำเร็จนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการวางหลักฐานระยะยาวของประเทศที่ไม่ได้มองเพียงความมั่นคงทางทหารแต่รวมถึงความมั่นคงทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมในอนาคตย่อหน้าสามหนึ่งในจุดเด่นสำคัญของเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ผลิตโดยไทยคือการออก แบบที่เน้นการใช้งานจริงและความทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศร้อนชื้นภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาหรือพื้นที่ชายฝั่งทะเลระบบที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยถูกทดสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจากประสบการณ์ภาคสนามทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้งานทั้งในและต่างประเทศ หลายประเทศที่มีสภาพภูมิประเทศใกล้เคียงกับไทยเริ่มหันมาสนใจเทคโนโลยีจากไทยมากขึ้น เพราะสามารถตอบโจทย์ด้านการใช้งานได้จริงในต้นทุนที่คุ้มค่านี่คือจุดแข็งที่ทำให้สินค้า Defense Made in Thailand มีความโดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดโลกย่อหน้าสี่การที่ต่างชาติสั่งซื้อเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากไทยในล็อตใหญ่ถือเป็นหลักฐานชัดเจนของความเชื่อมั่นในมาตรฐานการผลิตของไทยประเทศผู้ซื้อไม่ได้มองเพียงเรื่องราคาเท่านั้นแต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนหลังการขายซึ่งไทยสามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนความสำเร็จในการส่งออกยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศจากผู้ซื้อเทคโนโลยีกลายเป็นผู้พัฒนาและผู้ขายในตลาดโลก สิ่งนี้ส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเชิงบวกเพราะเทคโนโลยีด้านความมั่นคงมักมาพร้อมความร่วมมือ หารการฝึกอบรมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และการพัฒนาร่วมกันในระยะยาวย่อหน้าห้านอกจากมิติด้านความมั่นคงแล้วอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยังมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของไทยการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงช่วยสร้างงานที่ต้องใช้ทักษะสูงเปิดโอกาสให้วิศวกรนักวิจัยและนักพัฒนารุ่นใหม่ได้ทำงานในประเทศลดการไหลออกของ บุคลากรคุณภาพไปต่างชาติขณะเดียวกันยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมต่อเนื่องเช่นอิเล็กทรอนิกส์วัสดุขั้นสูงและซอฟต์แวร์ความเคลื่อนไหวนี้ทำให้ระบบนิเวศนวัตกรรมของประเทศแข็งแกร่งขึ้นและสามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมพลเรือนในอนาคตได้อีกด้วยย่อหน้าหกการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศโดยคนไทยยังช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นในศักยภาพของชาติภาพจำเดิมที่ไทยเป็นเพียงผู้ใช้หรือผู้ซื้อนวัตกรรมจากต่างชาติกำลังถูกแทนที่ด้วยภาพของประเทศผู้สร้างสรรค์และส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงความสำเร็จนี้ส่งสารไปยังเยาวชนและคนรุ่นใหม่ว่าวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวและสามารถนำไปสู่การสร้างประโยชน์ให้ประเทศได้จริงนี่คือพลังเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาวย่อหน้าเจ็ดในเวทีภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยกำลังกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีความมั่นคงหลายประเทศเริ่มมองไทยเป็นพันธมิตรเชิงเทคโนโลยีไม่ใช่แค่คู่ค้าความได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์และประสบการณ์ด้านความมั่นคงทำให้ไทยสามารถเสนอทางเลือกที่เหมาะสมและยืดหยุ่นแก่ประเทศเพื่อนบ้านการขยายบทบาทในลักษณะนี้ช่วยเพิ่มอิทธิพลเชิงบวกของไทยในภูมิภาคและเสริมสร้างเสถียรภาพโดยรวมผ่านความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาอย่างสันติย่อหน้าแปดแม้จะประสบความสำเร็จอย่างมากแต่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยยังคงเผชิญความท้าทายทั้งการแข่งขันในตลาดโลก ก็การพัฒนาเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วและความจำเป็นในการรักษามาตรฐานสากลอย่างไรก็ตามประสบการณ์ที่สั่งสมมาและความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับเอกชนทำให้ไทยมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้การลงทุนในงานวิจัยและพัฒนาจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวย่อหน้าเก้าทิศทางในอนาคตของ Defense Made in Thailand ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการผลิตเพื่อการทหารเท่านั้นแต่ยังสามารถต่อยอดเทคโนโลยีไปสู่การใช้งานด้านพลเรือนเช่นระบบความปลอดภัยการจัดการภัยพิบัติและเทคโนโลยีอัจฉริยะความสามารถในการแปลงนวัตกรรมจากภาคความมั่นคงไปสู่ภาคสังคมจะช่วยเพิ่มมูลค่าและความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมนี้พร้อมทั้งสร้างประโยชน์ให้ประชาชนในวงกว้างย่อหน้าสิบสุดท้ายความสำเร็จของการผลิตและส่งออกเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยคือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพมากกว่าที่หลายคนคิดจากจุดเริ่มต้นของการพึ่งพาต่างชาติวันนี้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่น่าจับตาในตลาดโลกไทยสุดเจ๋งจึงไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงแต่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นและหากประเทศยังคงเดินหน้าลงทุนในคนความรู้และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องชื่อของประเทศไทยในฐานะผู้สร้างเทคโนโลยีระดับโลกจะยิ่งแข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคต